ขึ้น ซึ่งประเด็นที่เราจะเอ่อเรียกว่าชูโรงในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง พื้นที่สำคัญนะคะ แล้วก็ สอง โครงการสำคัญ ซึ่งเป็น flagship project ภายใต้แผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงของชาติที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติรับผิดชอบอยู่นะคะ ในพื้นที่แรกเลยก็คือจะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาความมั่นคงเรื่องเขตแดนนะคะ ระหว่างพื้นที่ไทยลาวนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเอ่อมีการเอ่ออพยพชาวบ้านเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เอ่อในฝั่งของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังประสบปัญหาว่าชาวบ้านเองยังมีเรื่องของการไม่สามารถที่จะใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่นะคะ ว่าเนื่องจากว่ามันทับซ้อนกับเรื่องของพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ทีนี้เนี่ยหน่วยงานทางราชการจะเข้าไปช่วยพื้นที่เอ่อชาวบ้านเหล่านั้นยังไงนะคะ เราก็จะมีการเอ่อคุยกันกับกองทัพภาคที่สามนะคะ แล้วก็กำหนดพื้นที่ดังกล่าวขึ้นมา เพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านในการพัฒนา ส่วนสำหรับอีกสองโครงการนะคะ เป็นโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในพื้นที่เอ่อเชียงรอยต่อเชียงใหม่เชียงรายนะคะ เป็นโครงการที่เอ่อมีปัญหาความมั่นคงเกี่ยวกับหมอกควันไฟป่านะคะ สองพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่อง เนื่องจากว่ามีการพิจารณาแล้วว่าเป็นจุดที่มีฮอตสปอตเยอะที่สุดจุดหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เราก็จะทำการเอ่อเข้าไปแก้ไขปัญหาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก่อนในเบื้องแรกนะคะ ถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยก็จะขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ให้ครบในทุกพื้นที่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืนนะคะ ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการในพื้นที่ชายแดนของแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งมีปัญหาความมั่นคงที่เอ่อชาวบ้านเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของ